สวัสดีค่ะ Bhaewow ความรู้คู่สุขภาพนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการใช้วิตามินซีแบบทามีผลต่อรอยสิวอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสิวนะคะก็เกิดจากการทำงานที่ผิดปกติไปของต่อมไขมันและรูขุมขน 4 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ มีการเพิ่มจำนวนของต่อมไขมันและมีการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่2นะคะ เกิดการหนาตัวของเคราตินที่ชั้นผิวหนังนะคะ เมื่อเกิดการหนาตัวของเคราตินที่ชั้นผิวหนังรวมถึงมีการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนได้นะคะ ก็กลายเป็นสิวอุดตัน และข้อ3นะคะ เมื่อ มีสิวอุดตันนะคะ มีการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น แบคทีเรียที่อาศัยอยู่บริเวณรูขุมขนนะคะ ที่ชื่อ Cutibacterium acne นะคะ หรือว่า C. acne เนี่ย เขาก็เป็นแบคทีเรียที่ชอบกรดไขมันอยู่แล้วนะคะ เมื่อมีการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น เขาก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะส่งผลให้เกิดข้อ 4 นะคะ ก็คือเกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ เมื่อ C. acne เพิ่มมากขึ้นก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มาจัดการเจ้าตัว C. acne นะคะ ก็จะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้น เกิดสิวหนอง สิวหัวช้างนะคะ ซึ่งเมื่อเกิดสิวหนองและสิวหัวช้างแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ และก็เกิดหลุมสิวได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และวิตามินซีมีประโยชน์กับผิวอย่างไรบ้างนะคะ วิตามินซีนะคะ ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ วิตามินซีแบบทามีผลต่อรอยสิวอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะ วิตามินซีแบบทานะคะ ก็จะไปช่วยลดการอักเสบนะคะ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานเพิ่มมากขึ้น ช่วยต่อต้านการอักเสบ ลดอาการบวมแดงของสิวนะคะ ข้อที่2นะคะ วิตามินซีแบบทานะคะ เขาก็จะไปช่วยลดรอยสิวนะคะ ลดรอยดำรอยแดงจากสิว แล้วก็ลดหลุมสิวนะคะ โดยมีการทดลองในคนที่เป็นสิว 50 คนนะคะ พบว่าร้อยละ 61 ของคนที่ใช้โซเดียมแอสคอร์บิลฟอสเฟต 5% นะคะ ก็มีรอยสิวลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ รวมถึงคนที่เป็นหลุมสิวด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวิตามินซีแบบทาเนี่ย เขาจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ลดการทำลายคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้นะคะ เพิ่มความคงตัวให้กับคอลลาเจนในชั้นผิวหนัง และเร่งการสร้างผิวใหม่นะคะ โดยไปกระตุ้นการทำงานของผิวชั้นหนังกำพร้านะคะ ให้มีการผลัดเซลล์ได้ดีขึ้นนะคะ ข้อที่3นะคะ วิตามินซีแบบทาเนี่ย เขาก็จะไปลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ ลดการเกิดรอยดำรอยแดงจากสิวได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ทำให้มีการสร้างเม็ดสีเมลานินลดลงนะคะ ค่ะ การเลือกวิตามินซีแบบทานะคะ วิตามินซีแบบทาสำหรับบำรุงผิวนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบเซรั่ม อิมัลชัน แล้วก็ครีมนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ตัววิตามินซีแบบทานะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบของ ascorbic acid นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ แต่ว่าจะมีความคงตัวค่อนข้างต่ำนะคะ เมื่อ ascorbic acid โดนอากาศหรือว่าความร้อนนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็น dehydroascorbic acid นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะพบได้ในบางผลิตภัณฑ์นะคะ ดังนั้นในการเลือกวิตามินซีแบบทานะคะ เราอาจจะต้องดูบรรจุภัณฑ์เป็น องค์ประกอบด้วยนะคะ ก็คือบรรจุภัณฑ์อาจจะต้องปิดสนิทมิดชิดกันแสงนะคะ แล้วก็เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องเก็บให้ห่างไกลจากความร้อนความชื้นนะคะ แล้วก็แสงแดดนะคะ โดยวิตามินซีแบบทานะคะ ก็ควรจะมีความเข้มข้นมากกว่าร้อยละ8นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะมีความเข้มข้นอยู่ที่ร้อยละ10ถึง20 อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีความเข้มข้นมากกว่าร้อยละ20นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะเพิ่มอาการระคายเคืองแก่ผิวมากกว่านะคะ เนื่องจากว่า ascorbic acid นะคะ ก็เป็นวิตามินซีที่มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดนะคะ แต่ว่ามีความคงตัวต่ำในปัจจุบันเนี่ย ก็เลยมีการนำอนุพันธ์ของวิตามินซีนะคะ หรือว่าอนุพันธ์ของ ascorbic acid เนี่ย มาใช้ค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่น ascorbyl glycoside นะคะ ตัว ascorbyl glycoside นะคะ เขาจะมีความคงตัวมากกว่านะคะ ดูดซึมสู่ผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ เมื่อเราทา ascorbyl glycoside ลงสู่ผิวแล้วเนี่ย ก็จะดูดซึมเข้าสู่ชั้นผิวหนัง แล้วก็มีเอนไซม์ alpha glucosidase นะคะ เปลี่ยนให้เป็น ascorbic acid นะคะ วิตามินซีแบบทานะคะ จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นเมื่อทาร่วมกับอะไรนะคะ วิตามินซีนะคะ จะมีความคงตัวมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อทากับวิตามิน E และ folic acid นะคะ โดยมีการศึกษาพบว่าเมื่อทาวิตามินซีร่วมกับวิตามิน E นะคะ จะสามารถป้องกันการถูกทำลายและการอักเสบของผิวหนังได้ดีกว่าการทาตัวใดตัวหนึ่งถึง 4 เท่าเลยนะคะ และเมื่อทาวิตามินซีร่วมกับกันแดดนะคะ ก็จะเสริมประสิทธิภาพของกันแดดนะคะ ลดการเกิดผิวไหม้ได้ถึงร้อยละ40นะคะ และลดการเกิดผิวแดงจากแสงแดดได้ถึงร้อยละ52เลยนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ผลิตภัณฑ์วิตามินซีแบบทานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน pH ที่ค่อนข้างเป็นกรดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางคนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง อาการแสบผิว อาการแดงหรือว่าผิวแห้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงตัวอื่นเนี่ยช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้นะคะ แล้วก็เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ อาการก็อาจจะดีขึ้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ขอให้เพื่อนๆหยุดผลิตภัณฑ์นั้นไปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดกันนะคะ ว่ามีวิตามินซีรูปแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละผลิตภัณฑ์ที่ยกตัวอย่างมานะคะ เขา จะมีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ แต่ว่าแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงผิวนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็แนะนำให้ดูรายละเอียดและส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นั้นๆเป็นส่วนประกอบนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะยกตัวอย่างวิตามินซีในผลิตภัณฑ์นั้นๆให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ ตัวแรกนะคะ Kiehl's ก็จะประกอบด้วย Pure Ascorbic Acid กับ Ascorbyl Glycoside นะคะ ซึ่งตัว Pure Ascorbic Acid ก็จะออกฤทธิ์ทันทีเมื่อทานะคะ ส่วนตัว Ascorbyl Glycoside นะคะ ก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ผิวหนัง แล้วเปลี่ยนเป็น Ascorbic Acid นะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ Pure Ascorbic Acid เลยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือ BOOTS VITAMIN C นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะใช้อนุพันธ์ของวิตามินซีหรือว่าอนุพันธ์ของ Ascorbic Acid นะคะ ก็คือ Ethyl Ascorbic Acid กับ Ascorbyl Tetraisopalmitate นะคะ Ethyl Ascorbic Acid นะคะ ค่อนข้างมีความคงตัวดีเลยนะคะ แล้วก็ละลายได้ทั้งในน้ำและก็น้ำมันนะคะ เมื่อมา metabolize แล้วนะคะ เขาก็จะได้ประมาณ 86.4% ของ Pure Ascorbic Acid นะคะ ซึ่งตัว Ethyl Ascorbic Acid นะคะ เขาก็จะเด่นในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ ส่วนตัว Ascorbyl Tetraisopalmitate นะคะ เขาก็จะละลายในไขมันได้ค่อนข้างดีนะคะ ทำให้ซึมสู่ผิวได้ดี แล้วก็ซึมสู่ผิวได้ค่อนข้างลึกนะคะ ลักษณะเด่นของตัวนี้นะคะ เขาก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีกว่าตัว Pure Ascorbic Acid นะคะ ตัวต่อมานะคะ Preme C Preme C เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยานะคะ ตัว Preme C นะคะ เขาจะใช้ Ascorbyl Tetraisopalmitate นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็จะละลายในไขมันนะคะ ก็ทำให้ซึมสู่ผิวได้ดีนะคะ ก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วิตามินซีแบบทาเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ต่อผิวมากเลยนะคะ ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความกระจ่างใส แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นผิวหนังนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แล้วก็ไม่เกิดอาการระคายเคืองกับผิวนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ